นะยาราคาถูก ดูแลด้วยพ่อค้ายาลำบากเลยตอนนี้เขาบอก เนี่ยประชาชนเขาแซวเนี่ยเขาเหน็บแนมอะยาราคาถูก ถูกมากเลยครับ ลดแลกแจกแถม นโยบายปราบยาเสพติด ออกกฎกระทรวง ห้าเม็ด ให้สันนิษฐานเป็นผู้เสพเดี๋ยวนี้เลยเกิดผู้ค้ารายย่อยเต็มไปหมด นะครับไม่รู้นโยบายของรัฐบาลถูกต้องหรือเปล่า นะ นะจนพี่น้องชาวยาบ้าทั้งหลาย นะพวกขี้ยา ให้สัมภาษณ์นักข่าววันก่อนที่นครปฐมตำรวจไปจับเขาบอกว่าอย่าเรียกว่ายาบ้าให้เรียกว่า ยาบำรุงเม็ดสีส้มจุกรู้ต้องขอบคุณคุณหมอชลน่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ยอมตบัดสัตย์เพื่อตำแหน่งรัฐมนตรี ผมต้องลาออกครับลาออกจากหัวหน้าพรรคมาเป็นใหญ่เป็นโตมาเป็นเสนาบดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะ เอฟ ซี เอฟ ซี ผู้ค้ายาบ้าผู้เสพทั้งหลายบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณท่าน รัฐมนตรีชลน่านรัฐมนตรีสาธารณสุข ทำให้พี่น้อง ชาวขี้ยาทั้งหลายสมัยหน้าเราเลือกพี่เพื่อไทยครับ เพราะว่าทำให้การเสพยาของพวกเรานั้นมันสะดวกขึ้น ขี้ยาขี้ยาสมัยหน้าปีเจ็ดสิบเราจะเลือกเพื่อไทยครับ มันทำให้พวกเราเสพยากันเพลิน ไม่ต้องวิตกกังวลใครจะมาตรวจเยี่ยวตรวจขี้อะไรต่าง จะมาแหกตูดเต็ม แหกหำหำอะไรต่างไม่ต้องกลัวเพราะพวกเราก็เป็นไงห้าเม็ดสบายๆเพื่อเสพ นะนะครับเราก็พูดนะเสพเสพเสพห้าเม็ดเพื่อเสพห้าเม็ดเพื่อเสพห้าเม็ดเพื่อเสพ นะครับเพราะนั้นโอกาสใครจะมาจับเรายากครับ มาจับเสร็จเราก็ไปไงบำบัดครับผมยอมบำบัดพอยอมบำบัดปุ๊บเป็นผู้ต้องหาไม่ได้ก็ ส่งไปบำบัดและประเทศไทยที่บำบัดแม่งก็ไม่มี มีก็ไม่พอ เพราะอะไรฮะ เพราะมันไม่มีงบประมาณก็งบประมาณก็ต้องไปนะ จ่ายค่าเครื่องบินเศรษฐาเดินทางไปขายผ้าขาวม้าผ้าพันคออยู่ งบประมาณไม่ค่อยมีขนาดจะจับลิงมาเอาไปเอาไปไว้ที่อื่นนะที่ลพบุรียังไม่มีงบประมาณเลย กระทรวงทรัพยากรว่าไงเรามีงบประมาณหรือยังอ่ะสามสิบล้านเนี่ยจะไปทำกรงลิงเลยลิงก็กลายเป็นมาเฟียประจำลพบุรี จนน้องอ้อน้องอ้อมน้องไอที่โดนลิงเตะ มาร้องร้องเรียนพี่เดพี่เดเราจะฟ้องกรมไอ้อะไรวะอุทยานได้ไหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ได้ไหมน้องชายลุงป้อม พัชรวาท เนี่ยตอนหลังก็ไปเกลี้ยกล่อมกันจนอ่าน้องอ้อมกับน้องไอซ์ไม่กล้าฟ้อง ทั้งกล่อมทั้งขู่ไม่รู้ใครนะอ่า ขนาดแค่จะย้ายกรงลิงอะไรยังไม่มีงบประมาณงบมันไปไหนอ่ะจ่ายค่าเครื่องบินคุณเศรษฐา ไปไปขายผ้าขาวม้าหมดหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะเออก็ว่ากันไปอ่ะ อืมจะรู้จะอะไรยังไงนะฮะ อ่ะเรามาพูดถึงคุณทักษิณหน่อยเมื่อวานเดินทางไปนั่นไปนี่เยอะแยะมากมายที่เชียงใหม่ที่กรุงเทพ ก็ดูสุขภาพแกแข็งแรงนะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าแกใส่ ไอ้ปลอกคอทำไมทั้งๆผมว่าไม่จำเป็นต้องใส่นะ นะบางคนก็บอกเหมือนเป็น prop เป็นไออุปกรณ์ประกอบในการเดินทางไปไหนมาไหนเพื่อจะให้ประชาชนพี่น้องชาวเสื้อแดงที่เลือกพรรคเพื่อไทยมาโอ้เขายังเจ็บยังป่วยนะ ผมไปถามหมอเขาบอกไม่จำเป็นนะครับ นะมันต้องไม่ต้องใส่ปลอกคอปลอกอะไรต่างๆนะครับมันจะใส่ไปทำไม เราไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ป่วยหรอก อยู่ในบ้านเราก็ชกมวย นะออกกำลังกายยึดพื้นนะผมเชื่อว่างั้นนะ ผมคิดเอาเองนะ ใส่ทำไมใส่มันเหมือนกับเป็นแสดงละคร นะถ้าคุณทักษิณฟังอยู่เอาออกเถอะเขารู้กันแล้วไม่มีใครก็เชื่อหรอก เขามองว่าท่านนายกทักษิณเป็นคนแข็งแรง ตอนอยู่ดูไบเนี่ยโอ้โหชกโอ้โหนะ ต่อยมวยต่อยอะไรขนาดอุ๊งอิ๊งยังบอกแล้วโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเนี่ยเห็นนะ พอลงเครื่องปุ๊บพอขึ้นศาลพอเข้าคุกไปไงป่วยเลยครับ นะหายใจไม่ออกอันตรายโรคเลิกมากันใหญ่เต็มไปหมดเลย ความดงความดันอะไรหัวจงหัวใจโอ้มากันเยอะเลยครับ นะครับอ่าพอออกจากอ่าอ่าออกจากไอ้อะไรวะโรงพยาบาลไม่เท่าไหร่เป็นไงพักโทษตอนนี้สบายแล้วใส่ทำไมปลอกคอ ไม่ต้องใส่แล้วใส่ทำไมออกเถอะ เพื่อนผมเป็นหมอเมื่อวานโทรมาคุยบอกพี่เดไอ้ปลอกคอเนี่ยมันต้องไปกรณีคอคงคอเคล็ดอะไรจะไปเคล็ดอะไรอ่ะนอนอยู่โรงพยาบาลต้องหกเดือนมันน่าจะหายแล้วหมอหมอเพื่อนผมบอกนะ นะเจาะรูหรือกล้องรูเข็มอะไรก็ได้ นะครับอืมนะ เราจัดรายการทั้งหมดสามแพลตฟอร์มครับ Facebook YouTube TikTok ครับ อ่านะครับ ฉีดฟิลเลอร์โบท็อกไม่เอาแล้วผมแม่งอยู่กับความจริงแก่ก็แก่ย่นก็คือย่นยานก็คือยาน นะไม่ฉีดโบท็อกฉีดไปฉีดมาพอแก่เข้าหนังแม่งไปรวมอยู่กองอยู่ข้างหลังนะ เพื่อนถามอะไรวะข้างหลังเนี่ย อ่านะผ้าพันคอหรือเปล่าไม่ใช่แล้วหนังแม่งย่น และฉีดโบท็อกมากๆเวลายิ้มหน้าแม่งไม่ขยับเลยเขาก็รู้เลยมึงไปฉีดมา เออเนี่ยผมอย่างนี้แม่งธรรมชาติ โทรมตามธรรมชาติ จุกรูจุกรูพี่เดก็ให้ความรู้กันทุกวันนะครับอ่าแชร์แล้วครับลูกอีสาน นี่อะไรเนี่ย ชัยรัศมีแชร์แล้วขอบคุณครับ อ่าขอบคุณทุกท่านที่แชร์นะครับ อ่านะครับ ขอไวน์สักขวด <laughs> นะใครรักพี่เดก็ส่งไวน์มาแค่นั้นแหละเงินไม่ต้อง แชร์แล้วขอบคุณครับ หลายคนก็แชร์ให้นะครับขอบคุณห้องสอนอะไรเนี่ยนะแชร์แล้วทวิลลิ่ง การชนิดอัมพรนางฟ้า ลูกอีแมมต้อยโอ้ขอบคุณครับที่ช่วยกันแชร์เพราะรายการเราให้ความรู้ นะนะครับตัดโค้งตัดคลิปไปเผยแพร่ได้เลยนะครับ แต่อย่าไปเผยแพร่จนคดีความหมายศาลส้นตีนอะไรมาหาผมก็แล้วกันยินดีเลย นะครับ อ่ะมันให้ยืนยันตัวตนอีกแล้วเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ได้แพลตฟอร์มต่างๆนี่แม่งก็อะไรก็ไม่รู้มัน รายละเอียดเยอะ เห็นนะต้องยืนยันตัวตนต้องนั่นต้องนี่ นะ TikTok นี่ก็โดนแบนนะครับ รัฐบาลสหรัฐแบนแล้วก็หาว่าเป็นเครื่องมือรัฐบาลจีนมาสอดแนมอะไรต่าง ก็ว่ากันไปเวรกรรมของใครก็รับกันไปสมัยนี้ นะแข่งขันทางการค้าสู้เขาไม่ได้ก็ใช้วิธีการแบนนะ นะแต่ประเทศไทยก็ สู้เขาไม่ได้ก็ยุบพรรคแม่งซะอืม นะเลือกตั้งทีไรก็สู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้ก็ยุบพรรคแม่งซะ ตัดสิทธิ์ทางการเมืองไป พรรคก้าวไกลอ่าชนะเลือกตั้ง อันดับหนึ่ง พวกอนุรักษ์นิยมก็ตกใจเฮ้ยมันชนะได้ไงเงินก็ไม่ได้จ่ายเลยพวกเราจ่ายกันชิบหายเลยแต่เรายังแพ้เลยเราขนาดเราจ่ายแม่ง หัวละสองพันสามพันยัง เรายังแพ้เลยล่ะ มีทางเดียวครับ นายครับ ถ้าเราชนะก้าวไกลมีทางเดียวครับเราต้องยุบแม่งยุบพรรคไป ตัดสิทธิ์ทางการเมืองพวกมันให้หมดมันชอบแก้กฎหมายก็ดีนะ นายครับเราต้องสั่งยุบแม่งให้หมดครับดีครับดีครับจัดไปเลยครับ เพราะฉะนั้นเราสู้เขาไม่ได้อ่ะ นะเลือกตั้งยังไงก็ไม่มีใครเลือกเราเพราะเราเป็นคนดีทั้งนั้น นะคนดีของแผ่นดินทั้งนั้นนะคนดีของอนุรักษ์นิยมเนี่ย เพราะฉะนั้นมีทางเดียวเราต้องยุบพรรคครับ ถ้าเรายุบพรรคตัดสิทธิทางการเมืองนะมันก็พังไป หลังจากนั้น เราก็ให้พรรคร่วมรัฐบาลพวกเราไปติดต่อซื้องูเห่ามา งูเห่าก็มาอยู่กับเราคะแนนเสียงเราก็เพิ่มแล้วครับ พรรคก้าวไกลมันจะเอาอะไรมาสู้กับเรา นะพิธาแม่งก็โดนตัดสิทธิ์ นะพรรคก็โดนยุบเห็นนะ นี่คือแนวทางการต่อสู้ของอนุรักษ์นิยมครับเพราะยังไงไงประชาชนก็ไม่นิยมประชาชนก็ไม่เลือก มีทางเดียวครับต้องยุบพรรคมันครับ อ่า นะครับ เอ่อนี่ก็เล่าให้ฟังครับ นะครับสบายสบายนะครับ เอ่อสบายสบายนะครับ อ่า อ่าว่ากันไปครับเมืองเราสู้เขาไม่ได้ครับ นะ ยุบแม่งไปซะ เออบางคนก็ยังไม่รู้เลย รู้ไหมกูเป็นใครไอ้พวกไอ้ไอ้แบบนี้ก็ยังเยอะนะไอ้พวกรู้ไหมกูเป็นใครเนี่ย อืม ร่างทรง นะเอ่อนะ อ้างตัวเป็นครูบาอาจารย์ให้คนมาหมอบกราบไอ้ไอ้แบบนี้ก็คนก็ไปไปไปเชื่อถือได้ไงก็ไม่รู้ ไม่ใช่เป็นพระเป็นเจ้า แต่ว่ามีชาวบงชาวบ้านมากราบมาอะไรต่างนี่พวกนี้ก็ต้องระวังนะพอกราบเสร็จก็ซื้อวัตถุมงคลไอ้พวกนี้ก็รวย พอรวยเสร็จแม่งไม่เคยเสียภาษีเลย พอไปดูงบการเงินขาดทุนขาดทุนรายได้เป็นร้อยล้าน ที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครแล้วไม่ต้องมาฟ้องกูนะ อ้างตัวเป็นร่างทรงอ้างตัวเป็นครูบาอาจารย์ให้คนมากราบมาไหว้ กลับชาติมาเกิด แล้วก็ให้ซื้อวัตถุมงคลจะได้เป็นอรหันต์ นะได้เงินมาปีนเป็นร้อยร้อยล้าน แต่ไปตรวจสอบงบการเงินขาดทุน สรรพากรก็ไปดูหน่อยดิ ก็มึงขายวัตถุมงคลแล้วมึงจะมีต้นทุนอะไรมีก็อิฐหินปูนกันนั่นเอง นะนะครับอันนี้ผมพูดกว้างๆนะ อ้างตัวเป็นร่างทรงทำตัวเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็ให้คนมากราบมาไหว้ใครอยากเป็นพระอรหันต์ก็เสียเงินซื้อวัตถุมงคล